สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆของวันนะครับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลยิงกันเยอะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับ Channel ทีเด็ดบอลสกอร์สูงด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับส่วนใครสนใจอยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับถ้าแจ้งว่ามาจาก Channel YouTube นะครับยูบอกว่ามาจาก YouTube ทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับพิเศษเลยนะสำหรับแฟนๆของทีเด็ดบอลสกอร์สูงเท่านั้นนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ไปกันได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับผมสำหรับบอล ที่เลือกออกมาวันนี้ครับวันที่ยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลเมื่อวานก่อนอ่ะตัวเมื่อวานเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ Queen's Park Rangers กับ Blackburn Rovers จบการแข่งขัน หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้หายไปเยอะเลยยิงนาทีแปดสิบสามด้วยนะครับคู่นี้ ต่ำซะงั้นนะครับผมเมื่อวานผิดไปขออภัยด้วยส่วนวันนี้ครับตัวที่เลือกมาครับวันพุธที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับอตาลันตาแต่กันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ สามจุดสองห้า ไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห ถือว่าโอกาสสูงเยอะเลยนะครับถ้าดูจากอัตราการต่อรองสูงต่ำนะครับขยับขึ้นไปด้วยครับ สามจุดสองห้า ดูแล้ว โอกาสแตะถึง สามถึงสี่ เนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะสำหรับคู่นี้ครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหนือกว่าที่ครึ่งครบลูกนะครับหนึ่งลูกได้เฮเบาๆนะครับ ก็ในส่วนของฟอร์มทั้งคู่นะครับนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งจะแพ้มาครับเพิ่งจะแพ้เลสเตอร์ซิตี้มาสองต่อสี่ครับส่วนแอตแลนตาเนี่ยบุกถล่มเอโปลีครับ สี่หนึ่ง นะครับในเรื่องของเกมรุกก็ถือว่าไม่ต้องห่วงครับทั้งคู่มีเกมรุกที่มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็แนวรับ ก็ถือว่าเสียประตู กันเยอะนะเสียประตูกันเยอะนะครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับรวมไปถึงแอตแลนตาเองก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ย เรทสกอร์สูงต่ำมาเลยเปิดมาไว้สูงมากนะครับที่ สองจุด สามจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ก็ช่วงหลังเนี่ยนะฮะคู่นี้ไม่เคยเจอกันเลยนะ นะครับเพิ่งเจอกันเป็นแมตช์แรกนะครับ แมนยูเนี่ยเกมล่าสุดแต่สูงนะครับแต่ก่อนหน้านั้นสี่เกมเนี่ยไม่สูงเลยนะต่ำไปสามแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนะครับเจ้าคือสามเม็ดนะครับ ส่วนแอตแลนตาสองเกมหลังสูงนะครับชนะเอเบรี สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้มิลาน สองสาม นะครับ แอตแลนตาเป็นทีมที่ยิงเยอะนะครับเป็นเกมที่เกมบุกดีนะครับแต่ว่าเกมรับก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่อง สกอร์สูงต่ำนะครับในรายการนี้เนี่ยนะ ก็เยือนสูงนะแมนยูนะครับ แอตแลนตาก็เยือนสูงนะครับ ในบ้านที่ต่ำไปเกมหนึ่งนะครับ แมนยูเนี่ยเจ้าไปเกมหนึ่งนะเล่นในบ้าน ก็เท่ากับว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ โอกาสสูงค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสสูงค่อนข้างเยอะ เออนะครับผม นี่นะ สูงไปหนึ่งเจ้าไปหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของ แอตแลนตานะครับก็ มีต่ำหนึ่งแล้วก็สูงหนึ่งนะครับเออนะฮะก็ ผมว่าคู่นี้เนี่ยโอกาสสูงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าเกมรุกดีทั้งคู่นั่นแหละนะครับเป็นส่วนให้เชื่อว่า น่าจะมีสกอร์ทั้งสองฝั่งถ้าช่วยกันยิงเนี่ยมันจะสูงง่ายนะครับถ้าหวังฝั่งใดฝั่งหนึ่งยิงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสอาจจะไม่ทะลุได้แต่ผมว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะแตะถึงสี่ได้นะครับอาจจะมีฝ่ายหนึ่งชนะขาดนะครับหรืออาจจะเสมอกันด้วยสกอร์ สองสอง นะครับ สามสอง อะไรพวกนี้เป็นไปได้ครับดังนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าสกอร์น่าจะสูงนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอตแลนตาครับนี่คือหนึ่งตัวหน้าคลิปนะครับใครสนใจเพิ่มเติมก็ตามที่บอกครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้า นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้เลยนะครับพูดคุยกันตลอดนะครับมีแลกเปลี่ยนทัศนะกันแบบ แชร์กันได้เลยนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับแบบเป็นกันเองเลยนะครับสนใจก็ มาอยู่ด้วยกันได้นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ